ประกอบยังไง ต่อตรงไหน แล้วใส่ยังไง ใครที่ไม่เคยใช้เครื่องตัดหญ้ากำลังพบกับปัญหานี้ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีประกอบเครื่องตัดหญ้าด้วยตัวเอง ไม่ยากเลยค่ะ สำหรับเครื่องตัดหญ้า HIKARI จะได้เป็นสองกล่องนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีอุปกรณ์อะไรมาบ้าง ใบบังหญ้า ใบตัดหญ้า แฮนด์เครื่องตัดหญ้า ขวดผสมน้ำมัน หัวเครื่องตัดหญ้า ชุดเครื่องมือ สายสะพาย ชุดก้าน ชุดหางเครื่องตัดหญ้า มาเริ่มประกอบเครื่องกันค่ะ เริ่มจากประกอบหางเครื่องกับหัวเครื่อง วางหัวเครื่องลง หงายด้านคลัตช์ขึ้น นำกกหางมาชนกับคลัตช์ให้รูน็อตตรงกัน และใส่น็อตทั้งสี่ตัว ไขให้แน่นนะคะ ต่อมาเราจะใส่ใบบังหญ้านะคะ ถอดน็อตจากใบบังหญ้าที่ให้มาออกก่อนนะคะ ถอดเสร็จแล้ววางท่อแกนบนใบบังหญ้าให้ตรงล็อก แล้วใส่น็อตครอบลงไปค่ะ ค่อยๆหมุนน็อตลงฝั่งละเล็กน้อย ไม่หมุนลงสุดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อน เพราะจะทำให้ก้านแฮนด์เบี้ยวได้นะคะ ระยะห่างระหว่างใบบังหญ้ากับหัวใบตัดหญ้าขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะ ต่อมาเราจะใส่แฮนด์นะคะ ปลดน็อตสี่ตัวให้หลวม แล้วใส่แฮนด์สองฝั่ง ฝั่งละครึ่งนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆหมุนน็อตฝั่งละเล็กน้อยเหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ใบมีดนะคะ แนะนำให้ปลดน็อตตรงข้อกกหางเครื่องนะคะ จะทำให้เราใส่ใบมีดได้ง่ายและแน่นขึ้นค่ะ ปลดน็อตทั้งสี่ตัวก่อน หลังจากนั้นหมุนท่อแกนกลับด้าน เพื่อใส่ใบมีดที่หัวเกียร์ได้ง่ายขึ้นค่ะ เริ่มจากหารูที่หัวเกียร์ก่อนนะคะ หมุนให้รูด้านนอกและด้านในตรงกันค่ะ หลังจากตรงกันแล้วใช้หกเหลี่ยมตัวเล็กขัดเข้าไปค่ะ และหมุนน็อตบนหัวเกียร์ออกเลยค่ะ ค่อยๆถอดออกทีละชิ้นจนถึงชิ้นที่มีบ่าขึ้นมา จากนั้นเอาใบมีดวางลงไปให้ตรงล็อกพอดีค่ะ หลังจากนั้น หมุนท่อแกนกลับมาด้านเดิม แล้วไขน็อตกลับไปให้แน่นเหมือนเดิมได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้เราก็ประกอบเครื่องตัดหญ้า HIKARI เสร็จแล้ว ง่ายๆเลยค่ะ ใส่สายสะพายแล้วไปทดลองใช้งานกันเลยค่ะ มั่นใจใช้ทน อะไหล่มีพร้อม ต้อง HIKARI เท่านั้น